ใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยในหน้าฝน สวัสดีครับ ในช่วงฤดูฝนที่ฝนตกฟ้าร้องแบบนี้ หลายคนคงต้องตากฝนเปียกปอนไปตามๆกัน แต่ถ้าตัวเปียกแล้วจะไปใช้หรือสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ห้ามเด็ดขาดนะครับ อันตรายมาก การจะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ควรจะระวังให้มากนะครับ เพราะน้ำและความชื้นเป็นสื่อนำไฟฟ้า ถ้าหากเราไปสัมผัสใช้งานขณะที่ตัวเปียกๆ อาจจะถูกไฟดูด มีอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ และเราควรย้ายหรือหาอุปกรณ์มาป้องกัน ไม่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในจุดเสี่ยง ต้องโดนฝนสาดหรือเปียกชื้น เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน แบบนี้สิครับ ใช่เลย จำไว้เสมอนะครับ ตัวเปียกชื้นห้ามไปสัมผัสเครื่องใช้และอุปกรณ์ไฟฟ้า ไฟฟ้ามีทั้งคุณและโทษ ป้องกันเหตุร้ายก่อนที่จะเกิดขึ้น เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว วันนี้ สวัสดีครับ